Time to let the, time to let the, time to let the beat drop, baby. I'ma let you know ain't always gotta be fast. Maybe we can take it slow, don't always gotta rush.
สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับ
Gotta build that trust.
ครูอีฟเช่นเคย
We're two birds just singing that song.
สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยของ อะไรคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยของต้นไม้ที่รักนะคะ หน่วยต้นไม้ที่รัก เราเรียนเกี่ยวกับต้นไม้ไปแล้ว แล้วก็เรียนเกี่ยวกับอะไรคะ ส่วนประกอบของต้นไม้ไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูอีฟจะพาเด็กๆเนี่ยมาเรียนเกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้ เด็กๆทราบไหมคะว่าต้นไม้เนี่ยให้ประโยชน์อะไรแก่เราบ้าง ทราบใช่ไหมคะเอาบางคนบอกว่าเอามาสร้างบ้านแล้วก็ให้อะไรคะ ให้ร่มเงาใช่ไหมคะคุณครูจะบอกว่าต้นไม้เนี่ยให้ประโยชน์แก่เรามากมายเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูมีประโยชน์ของต้นไม้มาให้เด็กๆได้รับชมกันด้วยไหนใครอยากชมแล้วยกมือค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ประโยชน์ของต้นไม้มีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง ต้นไม้ให้อะไรกับเราบ้าง ต้นไม้จะช่วยคายก๊าซออกซิเจนในช่วงเวลากลางวัน ทำให้เราได้อากาศที่บริสุทธิ์ ซึ่งการได้สูดอากาศบริสุทธิ์มีผลดีต่อสุขภาพของเรา ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นมาก ต้นไม้ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นตัวการทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ถ้าเรามีต้นไม้เยอะเท่าไหร่เนี่ย โลกคงสดชื่นเต็มที่เลยล่ะ ต้นไม้ช่วยเป็นร่มเงาบังแสงแดด ทำให้เกิดความร่มรื่น เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด แถมพืชผลเนี่ยยังสามารถนำมารับประทานเป็นอาหาร หรือเอามาทำเป็นยารักษาโรคได้อีกด้วย รากของต้นไม้จะช่วยยึดเกาะผิวหน้าดิน และกักเก็บน้ำเอาไว้ข้างใต้ ในเวลาที่มีน้ำป่าไหลมาเนี่ย น้ำก็จะไม่ท่วม และยิ่งมีต้นไม้เยอะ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 เท่าไหร่ จะยิ่งทำให้น้ำดูดซึมได้เร็วขึ้น และกักเก็บน้ำเอาไว้เป็นต้นสายของแม่น้ำลำธารอีกด้วย นอกจากนี้ส่วนประกอบของต้นไม้อย่างเช่นใบก็มาทำเป็นใบพืชผักในการรับประทาน เอามาห่ออาหารห่อขนม ส่วนผลเนี่ยก็ <laughs> คงไม่ต้องอธิบายต่อนะ และส่วนของลำต้นเนี่ยก็ยังเอามาทำเป็นโต๊ะ ตู้ เตียง เก้าอี้ บ้าน ฟืน เขียง ครก สาก จาน ชาม เยอะแยะไปหมด ใช้ประโยชน์ได้ไม่สิ้นสุดเลยทีเดียวละ ต้นไม้ให้อะไรกับเราเยอะแยะขนาดนี้ แล้วเราล่ะคะ คิดหรือยังว่าจะคืนอะไรให้กับต้นไม้และโลกใบเล็กๆของเรา โลกใบนี้ยังมีอะไรให้เราสรรสร้างมากมาย ปลูกต้นไม้เพียงคนละต้น ช่วยโลกได้เยอะแยะเลยทีเดียวเชียวค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ชมประโยชน์ของต้นไม้ไปแล้ว โอ้ต้นไม้เนี่ยมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะช่วยอะไรนะคะ ช่วยดึงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ช่วยคายอะไรคะ คายออกซิเจนออกมาให้เราทำไมคะ สดชื่นเวลาเราหายใจใช่ไหมคะ ให้ก๊าซออกซิเจนแก่เรา ให้อะไรอีกคะ ให้ที่อยู่อาศัยนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของคนได้ด้วย แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ ให้ร่มเงาใช่ไหมคะ แถมผลของมันเนี่ยสามารถเอามาทำอะไรได้คะ สามารถเอามารับประทานได้ แล้วใบของมันก็ยังเป็นอะไรอีกคะ ใบไม้บางชนิด เราก็ยังสามารถนำมาเป็นยารักษาโรคได้ใช่ไหมคะ ตอนท้ายเนี่ยพี่เขาถามว่าอะไรนะคะ ต้นไม้ให้ประโยชน์แก่เรามากมายเลย แล้วเราเนี่ยให้อะไรแก่ต้นไม้บ้างใช่ไหมคะ เราให้อะไรแก่ต้นไม้บ้างล่ะคะลูก
แต่ต้นไม้จะโตเองไม่ได้หรอกนะ แสงแดดช่วยสร้างอาหารให้กับต้นไม้ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต น้ำก็จะช่วยให้ดินและต้นไม้ชุ่มชื่น ต้นไม้อยู่ในดินที่ดี ดินจะช่วยให้แร่ธาตุกับต้นไม้ทำให้ต้นไม้แข็งแรง ถ้าต้นไม้ได้รับสิ่งดีๆ แบบนี้ ก็จะช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโต เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงและสมบูรณ์
เรามีวิธีการดูแลและการรักษาต้นไม้ใช่ไหมคะ เช่นอะไรคะลูก เช่นอะไรคะ รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ ช่วยกันรดน้ำต้นไม้พรวนดิน แล้วก็ให้อะไรคะ ให้ปุ๋ยแก่ต้นไม้เพื่อที่ต้นไม้จะทำไมคะ จะได้โตไวๆใช่ไหมคะลูก ให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันทำไมนะคะ เขาบอกว่าถ้าปลูกต้นไม้กันแค่คนละ1ต้น ก็สามารถช่วยโลกให้ร่มเย็นได้ใช่ไหมคะ ไม่เกิดภัยธรรมชาติใช่ไหมคะ เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยทำให้เกิดอะไรคะ ภัยธรรมชาติได้นะคะ เด็กๆ ที่พี่เขาบอกว่าต้นไม้เนี่ยสามารถดูดซึมน้ำเวลาฝนตกหนักๆใช่ไหมคะ ต้นไม้ทำไมคะ สามารถดูดซึมน้ำไว้ได้ใช่ไหมคะ เก็บกักน้ำไว้ได้ แล้วถ้าเด็กๆเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราเนี่ยไปตัดต้นไม้ออกล่ะคะ เป็นยังไงเลย เราก็จะไม่มีที่ดูดซึม ดูดซับน้ำใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ทำไมคะ น้ำท่วมนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเราห้ามทำไมคะ เราจะไม่ตัดไม้ทำลายป่านะคะ เราจะไม่ไปตัดต้นไม้นะคะ เราต้องช่วยกันทำไมคะ ปลูกต้นไม้แล้วก็ดูแลรักษาต้นไม้นะคะ เช่นทำไมนะคะ ดูแลยังไงนะคะลูก รดน้ำต้นไม้ให้ปุ๋ยพรวนดินใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีประโยชน์ของต้นไม้มาให้เด็กๆได้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊าย พบกันใหม่นะคะเด็กๆ